แปดร้อยยี่สิบแปด หานภาคินีปัญญาเป็นไฉน สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยกาม ซ่านไปยังโยคาวจรบุคคล ผู้ได้ปฐมฌาน ปัญญาของโยคาวจรบุคคลนั้นชื่อว่า หานภาคินี สติอันสมควรแก่ธรรมนั้นตั้งมั่น ปัญญาชื่อว่า ทิติภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยญาณที่ไม่มีวิตกซ่านไป ปัญญาชื่อว่า วิเศษภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยนิพพิทาญาณ ประกอบด้วยวิราคะซ่านไป ปัญญาชื่อว่านิพเพทภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยวิตก ซ่านไปยังโยคาวจรบุคคลผู้ได้ทุติยฌาน ปัญญาของโยคาวจรบุคคลนั้นชื่อว่า หานภาคินี สติอันสมควรแก่ธรรมนั้นตั้งมั่น ปัญญาชื่อว่าทิติภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยอุเบกขาซ่านไป ปัญญาชื่อว่าวิเศษภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยนิพพิทาญาณ ประกอบด้วยวิราคะซ่านไป ปัญญาชื่อว่า นิพเพทภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยปีติซ่านไปยังโยคาวจรบุคคล ผู้ได้ตติยฌาน ปัญญาของโยคาวจรบุคคลนั้นชื่อว่า หานภาคินี สติอันสมควรแก่ธรรมนั้นตั้งมั่น ปัญญาชื่อว่าทิติภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยอทุกขมสุขเวทนาซ่านไป ปัญญาชื่อว่าวิเศษภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยนิพพิทาญาณ ประกอบด้วยวิราคะซ่านไป ปัญญาชื่อว่านิเพทภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยสุขซ่านไป ยังโยคาวจรบุคคล ผู้ได้จตุตถฌาน ปัญญาของโยคาวจรบุคคลนั้นชื่อว่า หานภาคินี สติอันสมควรแก่ธรรมนั้นตั้งมั่น ปัญญาชื่อว่า ทิติภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยอากาสานัญจายตนะฌานซ่านไป ปัญญาชื่อว่า วิเศษภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยนิพพิทาญาณ ประกอบด้วยวิราคะซ่านไป ปัญญาชื่อว่านิเพทภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยรูปซ่านไป ยังโยคาวจรบุคคล ผู้ได้อากาสานัญจายตนะฌาน ปัญญาของโยคาวจรบุคคลนั้นชื่อว่าหานภาคินี สติอันสมควรแก่ธรรมนั้นตั้งมั่น ปัญญาชื่อว่าทิติภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยวิญญาณัญจายตนะฌานซ่านไป ปัญญาชื่อว่าวิเศษภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยนิพพิทาญาณ ประกอบด้วยวิราคะซ่านไป ปัญญาชื่อว่านิเพทภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยอากาสานัญจายตนะฌานซ่านไป ยังโยคาวจรบุคคลผู้ได้วิญญาณัญจายตนะฌาน ปัญญาของโยคาวจรบุคคลนั้นชื่อว่าหานภาคินี สติอันสมควรแก่ธรรมนั้นตั้งมั่น ปัญญาชื่อว่าทิติภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยอากินจัญญายตนะฌานซ่านไป ปัญญาชื่อว่าวิเศษภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยนิพพิทาญาณ ประกอบด้วยวิราคะซ่านไป ปัญญาชื่อว่านิเพทภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยวิญญาณัญจายตนะฌานซ่านไปยังโยคาวจรบุคคล ผู้ได้อากินจัญญายตนะฌาน ปัญญาของโยคาวจรบุคคลนั้นชื่อว่า หานภาคินี สติอันสมควรแก่ธรรมนั้นตั้งมั่น ปัญญาชื่อว่าทิติภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานซ่านไป ปัญญาชื่อว่าวิเศษภาคินี สัญญามนสิการอันสหรคตด้วยนิพพิทาญาณ ประกอบด้วยวิราคะซ่านไป ปัญญาชื่อว่า นิเพทภาคินี